สวัสดีเหล่าท่านผู้มัวหมองกันทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ใน Elden Ring กันอีกแล้วคราวที่แล้วที่เราไป ยังชั้นใต้ดินใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ไปสำรวจครับ ผมก็กลับมาที่นี่ก่อนมาฟาร์มมาอะไรเรียบร้อย ในคลิปนี้แหละครับเราจะไป ในเมืองใต้ดินกัน แต่ก่อนที่เราจะไปผมว่า แต่เรายังไม่ได้มาสู้บอสตัวหลักใน Windstorm นั่นคือ มันชื่ออะไรวะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าเขาจะครอบคลุมเอ้ยครอบคลุมเลยครอบครองมหารูนอยู่ใช่ไหม โอเค ถือโอกาสมาตีก่อนที่จะไป เมืองใต้ดินแล้วกัน จะมาดูว่า เราจะสู้ไหวไหม ถ้าสู้ไหวผมว่าใต้ดินก็ชิวๆแล้ว
Mighty dragon,
เจ้ามังกรผู้เป็นทายาทที่แท้จริงเอ๋ย
the true born heir,
มังกรเหรอ
lend me thy strength, O kindred.
มังกร จงให้ข้ายืมพลังของเจ้า
Deliver me unto
ช่วยให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
greater
เสียเถิด
Well,
หืม โอ้โห สมกับชื่อร้อยกิ่ง
Lonely tarnished,
เจ้าผู้มัวหมองต่ำต้อยเอ๋ย
plain as a lord,
ลิอาจทำตัวเสมอท่าน
I command thee.
ข้าขอสั่งเจ้าคุกเข่าลงเสีย
I am the Lord
ข้านี่แหละ
of all that is
เจ้าแห่งทอง
golden.
แห่งทองงั้นหรือ ดู มาเลยก่อนอื่น กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก่อนเลย โอเค ผมเพิ่งใช้ตัวนี้ได้นะ ไปเก็บเวลอัพ อัพเพื่อเพิ่ม MP มา นี่โหเมื่อกี้ผมกระโดดยังกับรู้ หลบออกมาก่อนโห สมกับเป็น ผู้อยู่ปราสาทวินสตอม ใช้ โอเค มันล้ม ทำไมเราจิ้มมันไม่ได้วะ มันจะสับปะวะ นั่นไง อ้าว มีร้อง อ้าว สับโดนแขนตัวเอง ตัดซะเลย สับโดนแขน เจ้ามังกรผู้แข็งแกร่ง
Lend me thy
จงมอบพลังให้ข้าซะ เหมือนจะฉีกเนื้อ โอ้ แล้วดึงคอมาต่อแขน ยังกับเลโก้ อ้าว เหมือนมีชีวิตขึ้นมา บรรพบุรุษของข้า จงดูให้เต็มตาซะ โหใช้ไฟเหรอไฟกับลมเป็นอะไรที่โคตรเข้ากัน อุ้ยจ้ะ หลบเว้ย เอ้ยมันสับ เสียวเสียวที่เป่งเดี๋ยวดื่มอันนี้ก่อน เราจะเข้าไปฟันมัน จัดการเลยทู ลูเทลอัศวินหัวขาดโอ้ไฟนั่นไง ไฟกับลม โคตรเข้ากันเลย นี่แน่ ยังไงแล้วยังไง เราเลเวลสูงเว้ยนี่แหละคือความโหดร้ายของ MMO ไงล่ะ ข้าคือเจ้าแห่งทุกสิ่ง ที่เป็นทอง
One day,
สักวัน
we'll return
ผองเราจะกลับ
to our
มาอีกครั้ง มาสู่มาตุภูมิที่คู่ เคียงนะเชิง พฤกษาทอง จะกลับมาอีกครั้งนั่นเหรอ ไม่แล้วล่ะเจ้าได้ตายไปแล้ว มหาลูนก็อดบริกนะครับผม เรียบร้อย โหแล้ว รู้สึกเหมือนจะพออัพอีกหนึ่งเลเวลนะครับผม คือผมไปฟาร์ม เพื่อที่จะให้ใช้ไอตัว อัศวินหัวขาดได้ ก็เลยอัพไป MP น่าจะหลายเวลอยู่เหมือนกัน อัพมาถึง17โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นอัพเลือดบ้าง โอเค เรียบร้อยนะ เราจะไปต่อกันใน เมืองด้านล่างเลยกัน ผมขอหาดูก่อนว่ามันมีของอะไรอีกไหม อุ้ย บัลลังก์เหรอโอเคถ่ายรูปแป๊บ ข้าคือผู้ชิงบัลลังก์ที่นี่นะ ใครมาเขียนอะไรตรงนี้นี่มันบังมันถ่ายรูปไม่ได้ ดูเสียงรถอย่างดัง สึกเหมือนจะถึงแล้วนะ ฉันยืนลงมาเลยก็มีปวดขาแน่ๆ โชคดีนะที่นั่งเป็นเมืองที่ดีนะ มีแต่ซากปรักหักพังปรักหักพังคืออะไรวะปรักหักปรักหักปรักปรักหักปรักปรัก
ปรักหักพัง
I'm not your toy. Not your toy.
เหมือนจะใช่นะ ไปหาพรก่อนดีไหม เดี๋ยวเราไบสู้เราทำไม
I'm shadowbound.
เจ้าคือเงาตามตัว
Trani goes, I
ท่านหญิงเลนนี่อยู่ที่ท่านใด
danger.
เดี๋ยวทำไมไบสู้เราวะ เดี๋ยวเรามารับ quest กับ นายนะเว้ยนายจะมาฆ่าเราทำไมโดดฟัน อย่าเพิ่งดื่มดิ แง่ <laughs> ช่วยไม่ได้นะก็นายไปยืนตรงนั้นเอง น่าจะเป็นเพราะผมไป ตีสุรวิทย์จนตายนะเผลอดิเราเผลอเลยตีสุรวิทย์ ตายไป ผมว่าน่าจะเป็นเพราะอย่างนั้นไบรท์เขาเลยจะฆ่าเรา น่าจะไปต่อ quest ไม่ได้ละ เพราะว่าเซรวิทตายไปแล้ว คือที่ผมไปดูมานะเรามาที่นี่เราต้องมาคุยกับไบรท์ เราก็ต้องกลับไปหาเซรวิทแต่ตอนนี้เซรวิทตายไปแล้ว อันนี้ก็เลยมันน่าจะต้องตัดจบ quest ตรงนี้แหละเอาไว้แบบ new game นะ เราก็เจอกัน new game นะไบรท์มึงกวนตีนด้วยเนี่ย เพื่อน อะกวนตีนด้วย โอ้โห เจ้ามันตัวอันตราย ขอโทษด้วยนะไบรท์แล้วไม่ให้อะไรเราเลยเหรอ quest พังไปหมดแล้ว ไม่น่าไปตีซูรุวิทเลยอ่ะการ content วันนี้ โอเคเดี๋ยวไปจุดไฟนะเหลืออีกกี่จุด เหลืออีก3จุดโอเคได้เลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศสู้กับกวางแล้วกันโอ้จุดไฟให้ไม่พอยังต้องมาลูบหัวปลุกกันอีกเฮ้ย ถูกความมันยังมิติไหนเนี่ย ลูเทล จัดการมัน มันโดดมายังไงเอ่ยหลบโอ้โหหลบไม่พ้น โอ้โหดื่มก่อนเลยถ้ามันแรง โอเค ลายเวท หินอุกกาบาตนี่โดนเข้าไป300แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาให้มันล้มอ่ะ อุ้ยหายโดนเล็ง ลูเทลดึงความสนใจให้หน่อย สวยเลยเพื่อน ทำไมมันยังตามอยู่อ่ะ โอเค ไล่ โอ้แม่ง skill โอ้มันไวมากเลยเวทเดี๋ยวนี้ก็ตามไม่ทันว่ะ โอ้ยดื่มก่อนขอดื่มก่อน อย่าเพิ่งลงมานะ หลบไม่ทัน หลบอีกหนึ่ง เกือบตาย เวนให้ลูเทลดึงความสนใจหน่อย สวย วันนี้แหละเราไล่ ใส่หัวมัน มันจะได้ล้ม โอ้โหแม่งไวจัด เวทก็ตามไม่ทันเวทอุกกาบาตมันตามไม่ทัน เฟส2แล้วเหรอ โอ้โดนอยู่บ้าง ถึงจะไม่มากแต่ยังโดนโอ้โหมึงจะเร็วไปไหนเนี่ยเพื่อน ต้องกะจังหวะตอนมันเข้ามาโอ้โห ตอนเข้ามาก็ไม่ได้หมด ก๊อกแล้ว โอเคถึงเวลา ระยะประชิด ที่โคตรโอ้โหเดินไวไปไหน เวนเนี่ย มันเดินไวจริงนะเนี่ย เฮ้ย ชิบหายละ มันเดินไวจังวะ เจเลือด โดนสวย เลือดแรงมากแต่มานามันจะหมด อ้อ หลบไม่ทันยังไงวะ ก็กดแล้วนะ จังหวะมันก็ไม่ได้ยากนะเมื่อกี้ กลับหัวไปมาเนี่ย ไม่โอ้โหไม่โดนชิบหายละ รูเทลสวยมากดึงความสนใจไว้ โอเคไม่มีรูเทลนี่แย่เลย มันได้มีโนโทรมาวะ ทุลีชนเผ่า <laughs> ทางออกอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วอย่าบอกนะให้เราวาร์ปออก ให้ตายสิรีบจบเกมนี้แล้วก็จะไป new game ใหม่นะ เพราะอยากจะไปเล่น quest เลนนี่ว่ะ อยากได้ชุดจอมเวทเดี๋ยวเอาคราวหน้าเดี๋ยวเราจะเป็นสายเวทเลยกัน เราจะมุ่งมั่นเป็นฝ่ายเลนนี่ไปเลยผมก็ได้มาสำรวจไปนิด สำรวจไปแล้วคร่าวๆ ก็ยังไม่หมดหรอกนะแต่ก็สำรวจจนเปิดสะพานได้ละ เดี๋ยวเราไปสู้บอสตัวนั้นกัน ตัวนี้มันเก่งจัง เก่งกว่ามากิจเยอะเลยอะ แบบโคตรเก่งเกินไปมั้ง ถ่วงเวลาไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บโซแป๊บเสียดาย ดูเทล ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว นี่ ฝันไม่โดนเหลือเชื่อ นี่แน่ นี่แน่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมดูเลือดเกือบตาย หลบออกมา หลบออกมา ลืม ไป สาดเลือดเข้าไป หลบ แม่ง ชิบหายละ ไม่ก็ เลือดเข้าไป ดื่มด้วย หลบ โอ้ทุกครั้งที่พูดว่าหลบไม่เคยจะหลบได้ สาดเลือดเข้าไป อุ้ยเดี๋ยวหันกลับมา หลบออกมา ชิบหายแล้วท่านี้ โอ้เสาเสาช่วยกูด้วยไอเสา เสาช่วยกูด้วย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย โอเค เกือบตาย รอดดิวะ รอดออกมา ดูเทลเราตายไปแล้วอู้แทงอะไรแทงอะไรเดี๋ยวก่อนใจเย็น กระโดดไปฟัน โอ้ยเดี๋ยวโดนมันแทงกลับ แม่งมึน โอ้ไม่ก็ หลบออกมา ดื่มเลือดให้เต็มเข้าไป เฮ้ย เจอเลือดสาดหน่อยเป็นไง เฮ้ย ชิบหาย หลบยาก เฮ้ยฟัน โอ้ท่าอะไรเนี่ย โอ้ my god ลุกลุกลุกดื่มดื่มดื่ม ฟาดเลือดเข้าไป อีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ยเอาอีกแล้วเสาเสาเสาช่วยด้วย ไม่เงย ดื่มดื่มจะหมดละ นี่แน่เป็นไงล่ะ ขนลุกเลยเจอตัวนี้ โอ้ my god ไอ้มังสาเทพ ไปแล้วนะไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเราว้ามาเจอบอส น่าสนใจ อันนี้บอส สุดท้ายเลยป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่ และดูเหมือนจะใช่นะนี่เหรอหอก เก็บสิ โลกโลกใจเย็น เราต้องใช้หอกสู้เหรอ เอาแล้วกันเชื่อคำแนะนำนะ ไหนว่าหอกขอเลือกอาวุธก่อนนะใจเย็น แล้วดูเหมือนเราจะใช้ได้เลยนะแต่มันดูไม่เก่งเลยอะ จะดีจริงดิ แต่เขาบอกว่าสังหารมันด้วยหอกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวทำไมดูกากจัง จะไปสู้มันยังไงวะอุ้ยอุ้ยไม่ชอบเลยอย่างเงี้ย ถามจริง ไม่แน่อุ้ยแรงแรง ผมว่า น่าจะต้องเชื่อคำแนะนำ โอ้โหเหวี่ยงมาอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเพื่อน2ทีนะ3ที อุ้ยเกือบ ไฟไฟไฟ ใส่กันไฟมาเว้ยแค่สะเก็ดไฟไม่ขนาดอุ้ยเดี๋ยว โลภมากไงเมื่อกี้โจมตีซ้ำกิ้งไปแล้วยังจะโดนอีกโอเคเกตแตก เกตแตกเราเสยได้ เสยได้ชัวร์เกตแตกอ่ะ นี่แน่ เริ่มเล่นเป็นละ มาโอ้ยหลบได้เว้ย เจอไอ้ ไรขาด ฮู้ ฮู้ โย แต่เกตเขาไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะไอตัวนะอย่าบอกนะมีเฟส2เชี่ยแล้วไง เกตเขาเหมือนเกตมังกรนะ เฟส2ยิงดิ นี่เหรอไรขาด ต้องบอกว่าเราเป็นผู้มัวหมองอีกแน่เลย ก็ย่อมได้ ชิปหายแล้วไง หยิบอะไรออกจาก ปาก เฮ้ย ดาบเลย ใส่แหวนเยอะซะด้วย เครื่องรางมันน่าจะเป็นเครื่องรางโห status ถ้าจะสูงน่าดู อีหมอนี่เอ้ย เจ้า ต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับราชาอสรพิษ แอบมากลืนกลินเทพเจ้าด้วยกันกับข้า ไม่เอาหรอก ถ้าจะต้องมีสภาพแบบนั้นข้าขอเป็นมนุษย์ธรรมดาดีกว่า เจ้า เชื่อมานาจะหมด จะสู้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยดาบอุ้ย ชิบหายมันใช้ดาบอะไรอย่างนั้นน่ะ ดาบหรือไม้กวาดก่อน อุ้ยหลบโอ้โห ไม่ไหวอ่ะเกลียด ไอตัวแบบนี้แล้วใช้ดาบแบบกวดพื้นมากน่าจะต้องเริ่มสู้ใหม่ตั้งแต่เฟสแรกเลยป่ะเนี่ย โหเตรียมเสย ตายแน่มึง ล่วงแน่ ต้องไปสู้อีก โอเคขอดื่มก่อนตั้งตัวก่อนนะ อุ้ย โอ้ยจะฟาดก็ฟาดเถอะขอร้องละ ธรรมดาเกตแตกบอกเลยเกตแตกแล้ว โดนแน่โดนแน่โอ้กูโดนแน่ ใครฉอนใช้หยาบอะฮะ โอ้พูดแม่งลิ้นรัวละเฮ้ย มันดาบมันไม่ใช่เสียมใช้อย่างนั้นทำไมใครสอนวิชาดาบให้มันวะ ตีบวกอาวุธนี้ได้ปะวะ โอ้ตีได้ จัดเลยแล้วกัน เสริมอย่างเดียวโอเคได้แค่นี้นะ ภาพมันจะร้ายแรงขึ้นเท่าไหร่ บูว่า โอ้โหขึ้นมาพันกว่า เดี๋ยวก็ได้อยู่อุ้ย เอ้ยชิบหายไอ้งู เวนเอ้ยมาเพียบเลย จังหวะนี้ต้องกิ้งกิ้ง กิ้งก็ไม่รอด โอ้โห จากใจเลยนะ จะหลบท่าเยี่ยนี่ยังไงวะเท่าที่ได้แล้วกัน ผมว่ามันไหวนะ ถ้าเรา ไม่พลาด โดนมันโจมตีอ่ะยังไงก็ไหว เพราะว่า damage เรา ค่อนข้างแรง นี่เนี่ย แรงมาก ยังไงก็ไหวแหละ ขอแค่ไม่โดนโจมตีนะ โอเค ล่วง เดี๋ยวล่วงแล้ว ก็ กระทืบซ้ำ อะไร ไม่แน่ ไม่แน่ จังหวะนี้เราต้องรีบเข้าไปโจมตีมันให้เกาะหน้ากากมันพัง จังหวะที่มันแบบกวนตีนอยู่ ปล่อยหัวกะโหลกอะ พังยังพังยังพังยัง อุ้ยลืมเหลือ stamina ไว้หลบ เกือบตายกู นี่แน่แตกแล้วแตกแล้วคราวนี้ เหลือแค่รอจังหวะใช้ท่าใหญ่ โอเค จังหวะนี้มันถอยว่ะ แปลกๆนี่แน่ นี่แน่อุ้ยโดนอีก มันจะจ้วงเราเติมเลือดก่อนแล้วกัน แล้วก็ใช้ท่าใหญ่เลย ปัวแล้วก็ ปัวอีกหนึ่งทีแล้วก็รีบทำ damage 1 2แล้วอย่าลืมเหลือไว้หลบหัวงู เพราะว่า นี่จังหวะนี้เราก็ซ้ำด้วยท่าใหญ่เลย นี่แน่ หงายไปอย่าลืมเหลือไว้หลบหัวงู เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมกำลังเพลิดเพลินอะ แล้วไม่ได้ดูเลือดบอส โอ้ my god ไม่ว่าใครก็ขังข้าไว้ไม่ได้ เพราะอสรพิษไม่มีวันตาย ฮือฮือฮือ หัวเราะที่หลังดังกว่าเว้ย ผู้ชม success ว่ะวันนี้ ผมค่อนข้างพอใจมากเลยสำหรับวันนี้ ก็ part นี้ผมว่าตัดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน bye bye ครับผม โห rune โคตรเยอะ นั่งพรแบบ แต่เราจะ up อะไรดี strength มันคือสิ่งที่เรียกว่าความสุดยอด เพราะงั้นเรา up มา 30 เลย แล้วก็ ไม่แล้วกันเอาสัก 29 แล้วก็เพิ่มเลือดมาสัก 24 ดีไหม ไม่ผมใส่ชุดไม่ค่อยได้เลย เพราะงั้น